สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY วันนี้ผมจะมีทริคเคล็ดลับแนวทางการแก้ไขทีวีที่ภาพเป็นจุดดวงไฟสว่างทะลุออกมา มันไม่ได้เสียนะครับ สามารถซ่อมเองได้ โดยอาการนี้จะเป็นเฉพาะทีวีที่มี backlight เป็นหลอด แอล อี ดี เท่านั้น โดยการทำงานที่ผิดปกติของมันก็คือฝาครอบหลอด แอล อี ดี ที่เป็นตัวกระจายแสงสว่าง ส่วนข้างหลังสุดมันหลุดออกมา จึงทำให้ไฟไม่สะท้อนเข้าฉากหลัง ส่งผลให้กลายเป็นจุดภาพดวงไฟสีขาว ดังที่เพื่อนๆเห็นครับ ขั้นตอนแรกถอดทีวีออกมาจากฝาผนัง ทำการเช็ดปัดฝุ่นสักหน่อย พลิกด้านหลังเครื่องออกมา ใช้ไขควงแฉก ถอดน็อตด้านหลังออกมาทุกตัว ยกฝาครอบออก ถอดสายไฟ สายแพรต่างๆ ออกให้หมด หลังจากนั้นก็จะเจอแผงวงจรต่างๆ ประมาณ สาม ส่วน ในส่วนแรกนั่นก็คือภาคจ่ายไฟ ส่วนที่สอง เมนบอร์ด ส่วนที่สาม ทีคอน ส่วนที่ควรระวังอันตรายมากที่สุด นั่นก็คือภาคจ่ายไฟ เนื่องจากบางรุ่นจะยังคงมีไฟตกค้างที่คาปาซิเตอร์อยู่ ก็หลายร้อยโวลต์ ให้เพื่อนๆทำการคลายประจุออกก่อน โดยนำสายทั้งสองเส้นของหลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ชนิดหลอดไส้ มาต่อขั้วบวกและขั้วลบของคาปาซิเตอร์ หลังจากนั้นตรงขอบจอใช้ไขควงแฉกขนาดเล็กขันน็อตออกทุกตัว บางรุ่นจะมีเดือยล็อกอยู่ ก็ทำการปลดล็อกออกมา แล้วก็ยกขอบจอออกได้เลยครับ หลังจากนั้นจะเห็นเป็นจอกระจกสีดำ ในตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนสร้างสีสันของแสง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมาก และเพื่อป้องกันจอเสียหายในส่วนนี้ เพื่อนๆต้องใส่ถุงมือเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสระหว่างมือกับจอ หลังจากใส่ถุงมือแล้ว สังเกตว่าในคลิปวิดีโอ จะเป็นกระจกที่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งมันทั้งเปราะและบาง หากเพื่อนๆทำงานคนเดียว ก็เป็นไปได้สูงที่จออาจจะงอหรือหักได้ วิธีแก้ไขก็เพียงแค่หากระดาษลังขนาดใหญ่มาเสียบรองไว้ ระหว่างกระจกและแผ่นสะท้อนแสง แล้วยกออกไปเก็บในพื้นที่ที่ปลอดภัยไว้ก่อน หลังจากนั้นก็จะเห็นแผ่นสะท้อนแสงสีขาว แต่ยังเอาออกมาไม่ได้นะครับ ต้องถอดฝาครอบออกโดยทำการปลดเดือยล็อกพลาสติกที่อยู่ตรงขอบข้างออกให้หมด แล้วยกฝาครอบออกมา ยกแผ่นสะท้อนแสงออก บางรุ่นจะมี สาม แผ่น บางรุ่นก็จะมี สี่ แผ่น ก็แล้วแต่ยี่ห้อกันไป หลังจากนั้นก็จะเห็นหลอด แอล อี ดี จำนวนมากเรียงกันอยู่ และฝาครอบหลอดที่หลุดออกมากองอยู่ด้านล่าง ส่วนสาเหตุที่ทำให้มันหลุดออกมา น่าจะเกิดจากกาวที่โรงงานหยอดมา เกิดการเสื่อมสภาพจากความร้อนของหลอดที่เปล่งแสงออกมา ทำให้กาวแข็งและเปราะ และเมื่อได้รับการกระทบกระเทือนเพียงเล็กน้อย ก็สามารถทำให้มันหลุดออกมาได้ง่ายๆครับ ส่วนวิธีแก้ไขก็ทำการใช้กาวร้อนแต้มขอบข้างของหลอด แอล อี ดี กับฝาครอบหลอดอย่างน้อยสักสองจุดเรียงๆกันไปให้ครบทุกจุด เน้นใส่เฉพาะขอบข้าง อย่าใส่ตรงกลางนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆใส่กาวตรงกลางเนี่ย แทนที่แสงจะเปล่งออกมากระทบกับฝาครอบหลอด ก็จะกลายเป็นการกั้นแสง ในส่วนของฝาครอบหลอดที่มันยังไม่หลุดยังไงก็ต้องแกะออกมาหยอดกาวนะครับ เพราะถ้าใช้ไปสักพักเนี่ยยังไงมันก็หลุดออกมา เพราะมันหมดสภาพการใช้งานแล้ว ซึ่งข้อสังเกตที่ผมไม่ใช้กาวตาช้าง ก็เพราะว่าฝาครอบหลอดบางรุ่นถ้าหยอดกาวตาช้างเข้าไปเนี่ย ฝาครอบหลอดที่ใสๆจะเป็นฝ้าขึ้นมาทำให้การกระจายแสง การเกลี่ยแสงออกมาไม่ดี อาจจะแย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแนวทางการซ่อมบำรุงรักษา ทีวีที่เป็นจุดขาวสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ใช่ช่าง ก็สามารถนำแนวทางของผมไปต่อยอดได้ หลักการทำงานก็คล้ายกันทุกรุ่นครับ ขอบคุณที่รับชมครับ